สวัสดีครับมาดูรอบบ่ายนะครับวันนี้ พระเข้าเยอะมากนะครับ หลวงพ่อเต๋นะครับหลวงพ่อเต๋คงทอง หลวงพ่อเต๋คงทอง หลวงพ่อเต๋คงทองนะ เหรียญเนี่ยอยู่ที่ประมาณหลักร้อยไปปลายครับ หลักร้อยไปปลายทองก็ ประมาณสัก สามกรัมนะประมาณสามกรัมสามกรัมประมาณนี้นะ ตอนนี้ก็ประมาณพันแปด แต่ถ้าทำใหม่เนี่ย ทองสามกรัมเนี่ยก็ได้อยู่ที่ประมาณหกพัน หกพันห้าอะไรประมาณนี้นะ ครับเนี่ยเหรียญพร้อมทองเนี่ยเอาห้าพันบาทนะครับห้าพันบาท เหรียญพร้อมทอง ห้าพัน บาทนะครับ หลวงพ่อสุดนะ ปีสองหนึ่งนะอันนี้ก็ทองนะครับทอง ทองแท้นะครับเลี่ยมทองแท้ หลวงพ่อสุดปีสองหนึ่งเลี่ยมทองคำแท้ เนี่ยเจ้าของเช่ามาเนี่ยตก เก้าพัน บาทนะครับตก เก้าพัน บาท หลวงพ่อสุด หลวงพ่อสุดวัดกาหลงพร้อมทองนะครับเลี่ยมพร้อมใช้นะ ทองคำแท้เนี่ยเอาไปเนี่ย ของใช้ได้เลยนะครับ สุดแล้วพระสวยมากนะครับพระสวยมาก พร้อมทองเอาไป แปดพัน บาทนะครับ แปดพัน บาทหลวงพ่อสุดวัดกาหลง เหรียญหลวงพ่อกวยเสกสองร้อยสิบหกองค์นะเสกสองร้อยสิบหกองค์ เนื้อฝาบาท สองร้อยสิบหกองค์ ด้านหลังเป็นหนุมานพศสองห้าสี่สองนะครับ สองร้อยสิบหกองค์นี้ไม่ใช่จำนวนการสร้างนะ คือพระที่ร่วมมาปลุกเสกนะครับสองร้อยสิบหกองค์นะ เอาแปดร้อยนะราคาเดิมกับรอบที่แล้วเลย เหรียญสองอาจารย์หลวงปู่ศรีปีหนึ่งเก้านะครับสวยแชมป์โลกนะฮะ สองอาจารย์หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาค หลวงปู่ศรีปีหนึ่งเก้านะสองอาจารย์ทันตัวหลวงปู่ศรีนะครับด้านหลังเป็น สร้าง กุฏิสงฆ์นะครับสร้างกุฏิสงฆ์ อาจารย์สมบูรณ์นะครับ เหรียญปู่ศรีเนี่ยสวยมาก ประหลอดนะครับประหลอดทั่วเหรียญเลย พระเนี่ยเล่นกันอยู่ สามพัน นะครับพร้อมกรอบเงินเนี่ยเอาไป เอา สามพันห้าร้อย แล้วกันนะกรอบเงินยังดีนะครับกรอบเงินเนี่ย พันกว่าแล้วนะฮะเอา สามพันห้าร้อย แล้วกัน เหรียญโชคดีหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเนื้อเงินนะครับ โชคดีหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเนื้อเงิน โชคดีมหาเฮงนะฮะอุ้ย เนื้อเงิน ปีสองห้าสองหนึ่ง โชคดีหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเนื้อเงิน โชคดีหลวงพ่อสุดเนื้อเงินเอา พันห้านะครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาท สุขใจบล็อกบอลนะครับสุขใจบล็อกบอล สุขใจบล็อกบอลผิวไฟสวยๆนะครับ แดงๆเดิมๆนะฮะ จมูกโด่งๆนะฮะนิ้วชัดๆโค้ดโค้ดตอกสวยงามนะบล็อกบอล นี่ยันอุนะมีบอลอยู่นะ สุขใจบล็อกบอล ผิวไฟสวยๆเอา หกพันห้าร้อย บาทนะครับ หกพันห้าร้อย บาทสวยแชมป์โลกนะหลวงพ่อ เต่าหลวงปู่หลิวนะ สร้อยงาแท้นะครับสปริงเนี่ยก็ทองคำนะครับลูกขั้นเนี่ยก็ทอง ฝาชิ่งนี่ก็ทองนะครับทองทอง นะทองนะทอง ตัวตัวเนี้ย สปริงทองคำเนี่ย ซื้อใหม่ต้องมี สามพัน นะฮะ สามพัน กว่าเดี๋ยวนี้น่าจะตก สี่พัน แล้วนะ ประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน นะครับ ลูกพวกนี้เห็นเล็กๆอย่างนี้เนี่ยเม็ดจะเป็นพันนะทองเนี่ย เม็ดหนึ่งเนี่ยเป็นพันนะครับ เนี่ยเฉพาะทองเนี่ยมูลค่าเนี่ย น่าจะร่วม ห้าพัน หกพัน แล้วนะ แต่เส้นนี้ไปพร้อมงาเนี่ยเม็ดใหญ่ครับมีบูมแมลงหนึ่งอันบูมแมลงนี่ก็ตก สองพัน แล้วนะถ้าไปแยกซื้อเนี่ย แล้วงาแท้นะครับ เม็ดใหญ่ด้วยนะเม็ดใหญ่งาแท้เม็ดใหญ่ ชุดนี้นะครับเอา เจ็ดพัน บาทนะครับสวมหัวไม่ได้นะ อ่าสวมหัวไม่ได้บอกก่อนนะสวมหัวไม่ได้นะครับสวมหัวไม่ได้ ต้อง หมุนนะเดือยข้างหลังนะ อ่าอย่างนี้นะครับเม็ดใหญ่ๆแบบนี้นะ เอา เจ็ดพัน บาทนะครับ เจ็ดพัน บาทสวยๆเลย หรือจะซื้อไปผสมแต่งใหม่ก็สวยนะครับ หรือจะใช้ก็ได้นะใช้ก็ได้เลยนะครับแล้วแต่นะ ใครสนใจก็ ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับทักไลน์ ตอนนี้อยู่ร้านนะอยู่ที่ร้านก็ แอดไลน์ก็ค้นหาจาก ไอ ดี ไลน์ก็ A C A L L V E T E นะครับหรือ ค้นหาจากเบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง เจ็ด หก เก้า สี่ เจ็ด นะครับสนใจ รายการไหนก็ทักไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ